ร่องรอยรูนี้มองทีแรก รูเหมือนไม่ใหญ่นะครับ นี่นะฮะปากรู ทางนั้นนะครับ ผ่านอกลองเอามือแย่ดูเขาบอกหลวมจัดครับ
หลวมครับหลวม
หลวมมากเลย ไม่ต้องรอครับงานนี้ มีตัวชัวร์ ก็มันทิ้งร่องรอยถ้าขนาดนี้ครับคุณผู้ชมมองเห็นร่องรอยไหมครับเป็นทาง ยาวเลยฮะ ทางยาวแต่เนินดินไม่สูงจัด ดูซิว่า คืนนี้รูแรกประเดิมตัวจะสวยขนาดไหน โอ้ยไปลึกนี่ ไปแบบหลวมๆเลยป่ะ
ก็หลวมอยู่นะครับ
หลวมอยู่ก็ ไม่เกนะ
ครับอีกเจาะหนึ่งครับ
ถึงขั้นจ่อยเจาะเลยนะฮะ รูแรก แรงยังดีอยู่ครับรูหลังๆจะหนืดหน่อย ปากรู ที่เจาะฝั่งนี้วาบแล้วแสดงว่าไกลถึง พวกเราสองคนนี่มีใจรักทางด้านการล้วงปูจริงๆนะฮะ มากันแทบทุกคืน ว่างเห็นหน้ากันไม่ได้ชวนกันหาปูอย่างเดียวครับ ยังไง
ตัวแล้วนะครับ
ถึงตัวแล้ว ใครจะใหญ่ไหม เจาะกระดองแตกไม่ได้นะเสียหน้านะ บอกถึงตัวแล้ว มีสมาธิครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว หมุนครับ
อุ้ยกามหลุด
โอ้โห กล้ามหลุดครับดังกึกมาเลยครับ โอ้ย มัน เกือบสามขีดนะครับตัวนี้เห็นกล้ามแล้ว ถึงไหม ไม่น่า เหลือกล้ามเดียวไม่ต้องกลัวแล้ว จัดเลยเอายังทำงานได้อยู่อีกกล้ามอ่ะ ปล่อยทั้งสองกล้ามนะโอ้โหโดนจนได้ครับสองกล้ามครับติดเดวเลยครับกัดสิครับ โอ้โหกัด โอ้โห ผ่านอดโดนตั้งแต่รูแรกนะครับประเดิมปูฝั่งนี้ดุฝั่งฝั่งนู้นนี่ว่า ปล่อยกล้ามแล้ววิ่งหนีพานโอ๊ตเลยอ่ะ เฮ้ยนี่นี่ออกนี่ นี่ โอ้ย แหมสายสวยครับตัวเมียครับ
นี่ครับ
ไม่เล็กนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับนี่กล้ามมากล้ามไปประกบหน่อย โอเคครับเปิดฉากก็เล้าใจแล้วครับ ไปต่อครับพานโอ๊ต
ครับผม โดนแล้วครับ
หลักฐานมันฟ้องขนาดนี้ไม่มีตัวจะจะไปไหน พานโอ๊ต
ครับผม
มาทางนี้นี่นี่ โอ้โหนี่ เรื่องกินไปใหม่ๆเลยน้ำลายยังติดอยู่เลยเนี่ย
ครับผม
ว่าไปนั่นครับผมว่ามีตัวชัวร์ครับ หอยนางรม สองตัวสามตัวลากไปกินในรูอีกนี่
อยู่ในรูนี่อีกครับ
ลองแย่ดูซิข้างในว่างไหม ดูปากดูสวยนะโอ้โห แย่สบาย ใครจะหลวมมั้ย
นี่ครับ
จกมือเปล่าฮะ
เจาะแล้วนะครับ
เจาะสิครับจะรออะไร ระวังเปลือกหอยบาดคุกเข่าแล้วกันคุกเข่าไม่รู้เรื่อง เจอมาแล้วเมื่อวานยังไม่หายเลยแผล โอ้น้ำวาบ ทีเดียวถึง แสดงหลวมจัดครับ รูนี้ จิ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 ยังไง ถึงตัวเลยเปล่า เกะกะตัวเองครับวางงาม ตัวแล้วยังอ่ะหลายเอือ โอ้ยโดนครับ
เจาะถึงตัวพอดีเลยครับ
พอดีตัว เอามาทั้งตัวไม่ต้องเอามาทีละก้ามเลย
อ้าวไปไหนอีกแล้วครับ
นู่นออกนู่น โอ้โห ปูดำแท้เปล่าน่ะและสี
ทำแท้ครับ
โอ้โหได้ของแท้สักทีครับใสสวยเลยครับ นี่ครับ อือ ของแท้จริงนะครับผ่านครับตัวนี้ ไปลุยกันต่อ ปาโนดบอกว่าเจอรูเก่าหนึ่งรู ลองเช็คแล้ว เปอร์เซ็นต์จะมีตัวสูงครับไปดูกัน ว่าจริงหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อมันน่ามีครับพานโนดเห็นเปลือกหอยทางด้านนู้นน่ะ
ไหนครับ
นี่เปลือกหอยทางลมน่ะไม่เอี่ยมเลยนะ
นี่ครับ
เออ ใช่ใช่ผมว่ามีตัวเหมือนกัน
ดูครับ
เช็คดูกว้างไหม
ว่างอยู่นะครับ
นี่แย่มือหลวมนี่
ผมเจาะเลยนะ
ลุยเลย วันนี้กินหมูกันบ้างครับเจอรูยากๆมาหลายวันละ เหนื่อยมาหลายวัน พื้นที่ตรงนี้จะออกแนวเดินสบายหน่อยครับ ต้นตรงกลางเป็นแถวเป็นแนว ทำให้เรามองเห็นรู ได้ ในระยะไกลนะจริงไหมพันโอ๊ต
ใช่ครับ
ตรงนี้มันหาได้ง่ายกว่าตรงอื่น หามุม ให้เห็นหน้าพันโอ๊ตนะฮะ ถึงตัวเลยหรือเปล่า ลงมาทางผมอ่ะ
ยังไม่ถึงนะครับ
เขี่ยโดนตัวก่อนดิ แก๊กมา
มีทางแยกไปสองทางครับ
อ้าวอ้าวนั่นแหละ สมกก็ถึงตัวแล้ว พันโอ๊ตเปลี่ยนเลนแล้ว เปลี่ยนเลนเจาะ ตีไม่ถนัดนะครับลากของกลางคำหน้า ถึงกดรูอีกแล้ว ผ่านโอ๊ตนี่ทำงานเร็วมากนะฮะ เพราะเขาไม่อยากนอนดึก เร่งรีบ ไม่มีร่องรอยของปากรูนะฮะถ้ามีเปลือกหอยให้เห็น เป็นหลักฐานอยู่หนึ่งชิ้น รูที่เป็นรูหลอกหรือเปล่า เจอยัง ยังไง
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงนะฮะ ถึงก็เจาะเลยครับ โอ้ยุงบินว่อนเลยฮะ อืม อุ้ยอุ้ยโดนหนีบหรือเปล่า อดหลายอุ้ยแล้วครับ เซฟสองชั้นครับคุณผู้ชมดูครับ ชั้นเดียวโดนละทนครับ เอาใหม่ครับเสียงใหม่ กล้ามขุมปูตัวเมียเปล่า มันไม่ค่อยโตอาจจะเป็นปูตัวเมียก็ได้กล้ามเล็ก ทำเนี่ย ได้จะได้ตัวแล้วนะหนิงกัน ยังไงครับพันโอ๊ต ใช้สมาธิน่าดู ออกมายัง ออกมาแล้วครับ ใช้สมาธิน่าดูครับถามไม่ตอบแสดงว่า หูจะหนีบฮะ จีโดนไปตัวฮะ โอ้ยออกมาแล้วครับ โอ้ยตัวนางๆครับหนีบมาจริงๆเลยครับ หนีบติดถุงมือมาเลยครับ ใช้ได้ครับไซส์นี้ไปต่อครับ เดี๋ยวปล่อยให้ผ่านโอ๊ตเอากล้ามปูออกก่อน คุณผู้ชมครับ ตามผ่านโอ๊ตมาเช็ครูเก่า ผ่านโอ๊ตบอกว่าน่ามีตัว ผมได้ตามมาด้วยครับ นี่ครับ ตามเพื่อหายสงสัย ตัวสีน้ำนะครับ โอ้ย เข้าชัวร์ครับอย่างนี้สีคุณๆเบาๆ ผ่านโอ๊ตลองใช้ขอเขี่ยดูมีตัวแน่เปล่า จะได้ไม่พลาด ไม่ต้องเสียเวลาขุด ให้ผ่านโอ๊ตเขี่ยดูนะครับ รูนี้เข้าดีจริงๆนะ เขี่ยปากรูนอกเลยนู่นครับผ่านโอ๊ตไปเขี่ย ปากรูแรกเลย เจาะไว้สามครั้ง สามรู
ยังไม่ถึงครับงอครับ
เขี่ยไม่ตรงหรือเปล่า ไม่ถึงนะ ลองเขี่ยล็อกนี้
ผมล้วงเลยได้ไหมครับ
เนี่ยเขี่ยให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่า มีตัวจริง เราต้องให้เขาศึกษาเวลาดู คลิปเราไปแล้วมีประโยชน์ต่อสังคมนะฮะเขาจะได้หากินกันเป็น ต้องเช็คดูแบบนี้นะครับพันโอ๊ตใช้ขอเขี่ยดู มีตัวหรือเปล่าพันโอ๊ตหลอกผมหรือเปล่า
หนีครับหนีครับหนีบขอครับ
โอ้โหนี่หนีบขอครับ
หนีบขออยู่เลยครับ
โอ้โห อย่างนี้ไม่มีตัว จะเป็นไปได้ยังไงครับหนีบขอขนาดนี้ ทีนี้ เอาที่ดีนะพันโอ๊ต รูนี้รูเก่าผมชอบปูใหญ่เข้านะกระดูกแตกนะครับ
อันเดียวหลบหน่อยได้ไหมครับ
ครับ พันโอ๊ตบอกว่าหนีบขออยู่นะครับ ระวังนะ ผมร้องลั่นมาแล้วนะมึงนั่นไง <laughs> ผมร้องมาแล้วนะรูเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอ้ยฉกครับฉก ยังไงครับ ทำเป็นเล่นไหมครับเผลอๆมีสองตัวหาคู่มาอยู่หรือเปล่า ใหญ่ปะ รูนี้ไม่เคยมีเล็กเข้าเลยนะที่ได้มาเนี่ย จับได้ยัง อ่านโค้ดไม่พูดครับเสียวใช้สมาธิสูงนะครับรู้แบบนี้
ตัวแล้วครับ
ได้ตัวแล้ว กินหมูอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย กล้ามเดียวนี่วะ โอ้เป็นโลครับจะมีสองกล้ามเนี่ยโอ้ยดูดูตัวครับ โอ้ยมองไม่เห็นครับ โอ้ยดูตัว ไซส์นี้ ถ้ามีกล้ามผมว่าเป็นโลแล้วเนี่ย ว่าถึงแล้วพันโอ๊ต
ครับผม
แน่นมั้ยลองเช็คกล้ามเดียวไม่น่าพลาด
หนันเปียครับ
โอ้ย มัดเลยครับพันโอ๊ต รู้เก่าๆเราไม่ควรมองข้ามจะได้ของดีแบบนี้ครับ ว่าไม่เรียกผมเสียงดังเหลือเกิน หนึ่งเดียวครับกล้ามเดียวไม่ต้องกลัวล็อกไว้ข้างอีกข้างไม่หนีบแน่ ตัวอีกข้างไม่มี โอ้ยเต็มมือเลยครับผม โอ้
นี่ครับ
เต็มมือครับผม แน่นอนจริง อ่านของเรา ยอด
นี่ครับ